สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับไปเกม Minecraft อีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block เช่นเคย แล้วทำไมฝนตกเนี่ยเอ้ยเอ้ยไอ้กลัวจังเลยโอ้
พายุ
เอ้ยเอาบอสไม่เลยตายอ่ะโอ้โห
กูโดนพับผ่าตายกูโดนฟ้าผ่า
พายุแรงมากเลยโอ้ใช่เหรอเอ้ยอะไรวะเนี่ยลืม spawn point แล้วเนี่ยเราเนี่ยฮะเฮ้ยไม่คุยแล้ว
ทำไมครับทำไมครับทำไมครับทำไมเหรอ
เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ลืม spawn point ทุกคนดูดิโอ้โหจบแล้วแค่ spawn point เฮ้ยมา
ใครฆ่ากูใครฆ่ากูใครฆ่ากูอุ้ยฟ้าผ่าจริงว้า
เฮ้ยกลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว
ตาย
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนลืม game mode 0ได้เลย โอเคอะ
เฮ้ยอะไรอะไร
อะไรเอ้ยโอเคเอาดีๆแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับอยู่กับพี่บอย kyoyakunch เจ้าเก่าเช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราก็มาเปิด
เย่
Lucky Block ที่มีชื่อว่า
ตอม
ใช่แล้วกับ Lucky Block อะไร
อาร์ตไม่ใช่
ใช่ครับ Lucky Block Food นั่นเองวันนี้เรามาเปิด Lucky Block Storm กับ Lucky Block Food นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับอะไรในอ่านสิ
โอ้ย storm เลเซอร์
ใช่แล้ว Storm แปลว่าอะไร
ฝน
ไม่ใช่ storm นั่นมัน rain rain ฝน
พายุก็ได้
พายุนั่นแหละ กวนตีนเก่งอะเราเนี่ยเฮ้ยโอเคมาครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับแล้วก็เปิด Lucky Block พายุเลยดีกว่ามาก็เดี๋ยวผมจะปรับ เวลาประมาณนี้นะเนี่ยแบบกำลังจะมืดแล้วอ่ะแบบออกแนวแบบยังไงดีล่ะพายุเข้าอ่ะ
แล้ว skeleton เกิด
ถ้าพายุเข้าก็คือมันจะแบบมืดๆแบบนี้แหละนี่มันก็เริ่มมืดแล้วนะครับโอเคก็สวยดีนะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาแลกกล่องกันเปิดกันดีกว่ามาครับมาแลกกล่อง Storm ไม่แหละบ้างจะได้พายุ <laughs> แล้วมันวางตีกระดิกโอเคเปิดแล้วโอ้
ว้าย
ยไปอยู่แล้วโอ้ยดีนะเปิดก่อน
แค่อันแรกก็เครียดแล้ว
ทุกคน เราขโมยกล่องมันเราขโมยกล่องมันเรียบร้อยเราเปิดกล่องมาแล้วโอ้ยหมวกสีดำมาบอยกล่องบอยอ่ะ เฮ้ย บอย
โอ้เยอะมากๆ
หมวกบอยได้หมวกดำมาว่ากล่องบอยอ่ะเอาคืนไป
เอามา
เฮ้ยไอ้โอ้โหวินาทีเดียวตายเลยเหรอหุ้ยแรงมาก
ที่ข้างหลัง ไม่เรื่องมึงโลเรื่องมึงโล
อ๋อ หุ้ยอ๋อนี่เป็นบล็อกธรรมดาเฉยไว้ตกแต่งไง อย่าบอกนะหมวกบอย
โอ้ โอ้
หมวกที่บอยใส่มันคือหัวนี่เหรอ
ใช่
อ๋อโอเค มาต่อไปเฮ้ยได้พั่วมา โอ้โห damage 4เอามาทำอะไรวะเนี่ยพั่ว ขุดก็ช้า
ไม่ช้านะ
โอ้ ได้อยู่ โอเคไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอก
ไม่ได้เลย โอ้อะไรเนี่ยสตอมอผิดหวังว่ะ
มา ต่อไปปึ๊บอ้าวว่างเปล่า ว่ะ Storm ผิดหวังอุ้ยโอเคเอาบล็อกทองนะครับผมบอกเลยคลิปนี้ผมจะไม่แพ้มันชนะเรามาเยอะแล้วนะครับทุกคนโอ้แต่คลิปที่แล้วคือแบบว่าแบบ
คลิปที่แล้วกูแพ้ไหม
คลิปที่แล้วมีคนแบบพอดีแบบปายาใส่ตัวเองตายนะช่วยไม่ได้นะ
เรื่องที่เราแล้วไปก็เร็วๆไปปะวะ
<laughs> โอเค
ทำไมต้องอยากทำเติมมาไม่เข้าใจ
อันนี้เป็นกล่องโบสนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราเปิดกล่องธรรมดากันดีกว่าปึ๊บ
อุ้ย
โอ้โห หุย lucky potion เหรอหุยบอยกูได้ hero potion มาแล้วนะ
อะไร โอ้ชิต
ได้อะไรว้าย
Hero Potion บอกอะไรบ้าง
Attack Damage 260 แล้วก็ Max Heal 8 แล้วก็ 20 Speed แล้วก็ 4 Jump Speed อะ
อย่างนั้นแหละ
แหมทำไมได้ธนูไม่ได้แต่ธนูดีนะเนี่ยแต่ขายแค่ลูกธนูเสี่ยงโชคไหนวะไหนลงไปเสี่ยงโชคดิ โอ้โห ดวงร้ายแค่นี้ก็รู้แล้วว่าแบบว่าใครจะเพนะมาดูกล่องบวกกันได้บ้างดีกว่า
อะไรวะเหลือ49กล่องแล้ว
แล้วไงอุ้ย super OP Lucky Potion โอ้โหโคตรกากเลยแต่ว่า
อะไรวะ
ถือว่า Attack ดันถึงว่า Attack Damage มันจะน้อยกว่า Hero Potion นะครับแต่ว่าดูดิเอฟเฟกต์มันอะแบบเวลาไม่จำกัดอะคือแบบเยอะมากชนะแน่บอกเลยอันนี้เป็นเกราะเพชรนะครับใส่เราเพิ่มเลือด8 ดวง
นี่เรามีอะไรจะบอกนาย
อะไร ฮะ beacon
มึงมีคำให้เขียนว่า sorry ป่ะ
มีทำไม
เออไม่เป็นไรหรอกแค่พูดแค่เอาให้ดูเฉย
เอาอะไรวะเนี่ย โอเค
ตายป่ะ อย่า
โอ้ยไม่ตาย ต่อไปโอ้โหบล็อกโค ปึ๊บอันนี้เป็นโอ้โห อะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลย โอ้โหทุกคน้
โอ
ทำไมของมันกากกันเลยวะเนี่ย
เออเงียบมากโอ้ชิต
ปึ๊บ อันนี้เป็นกรรไกร <laughs> โอ้โหกรรไกรไม่มี damage สุดยอดจริงๆครับ Lucky Block พายุ หุ้ยเสี่ยงโชค
อย่า
ขอเพชร
เอ้ยมันหิวเลือดเรื่อยๆเลยมันหิวเลือดเรื่อยๆเลย
โอ้ยระเบิด อะไร
มันหิวเลือดเรื่อยๆเลย
หิวเลือดเหรอบ้า
เออดูดิ
มันหิวเหรอ
เออกูตีมันตั้งนานแล้วไม่ตาย
บล็อกนี่อีกแล้วบล็อกที่บอยได้เป็นรูปหน้ามัน craft ของไม่ได้ใช่ไหมเออนี่ไง craft ไม่ได้
ใช่
บอกแล้วว่า craft ไม่ได้มาเดี๋ยวเรามาลองกล่องนี้บ้างดีกว่า
โอ้ยแต่กูได้แล้วกูก็ได้แต่อันนั้นไหนที่มึงพูดอ่ะ
ได้อะไรอุ้ย อันนี้ได้เป็นจำไม่ได้นะครับเอฟเฟกต์นี้โอเค
โอ้ หุยหุย
ได้อะไรได้อะไร ไหน
หุยเฉยหุยเฉย
อ้าว โอ้ยฮู้เฮ้ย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 
อ้าวเป็นคนเล่นมุกเดียวกับผมว่ะ
<laughs> ได้หมามา
กูเห็น
หมาชิบะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยได้เบสเออว่ะหิวเลือดจริงด้วยโอเคเห็นแล้ว ช่วยเองดิไม่ช่วยหรอก ต่อไปอุ้ย
ปิดล่างกันอะเบสมึงอะ
บอยอุ้ย
นะ
ได้ดาบ damage 10มาบอยดูนะดูนะนี่ดูซอมบี้นะ โอ้ อ้าวแล้วตีมันทำไมวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าบริจาคกันช่วยเหลือกัน
แมงเกาะจะแตกอยู่แล้ว damage 10เท่าไหร่ 10เท่าไหร่
แลบ <laughs> damage 10
เท่าไหร่10เท่าไหร่
10 10เฉยๆโอ้เป็นทอง
10ไม่กูไม่เชื่อว่า10ผมตีกูแนวตายเลย
เอา10จริงๆ
10เท่าไหร่
10เฉยๆเอา10จริงๆเนี่ยเอาพูดจริงก็ได้
เงี้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ่ะเป็นไงดูแล้วเป็นไง
กูจะดู
เอาเหรออ๋อลืมว่าจะดูนึกว่าจะดูดาบที่ตี
ก่อแตกเลย เอาจริงนะ คลิปนะไม่ต้องสู้ก็รู้หมดแล้วอ่ะคือกูยังไม่ได้เลยดิ
อะไรอ้ายมันได้หมดแล้ว ชิบหายแล้วโอ้โห
10 10 damage 10 10 10 10
มันได้ดาบ damage 1,100หมดแล้วนะทุกคน
เอ๊ะ
ไปนะ
โอเค10 10
กันไกลไม่เอาแย่แล้วมันก็ไม่แน่หรอกเพราะเรายังเหลือกล่อง food อยู่เลยเนี่ย ผมบอกเลยผมจะเก็บกล่อง food ไว้ทีหลังว้ายโอ้ย creeper โอ้
กล่องฟู้ดกูเหลือตั้ง12 กล่อง
โอ้ กูก็เหลือ12เอ้ยกูเหลือ15
เฮ้ยกอง
ก็พอดีแบบไม่ได้เปิดจะเก็บไว้ตอนท้ายแบบรอบอยเปิดไปก่อน
ก็เก็บ ก็กูก็ยังไม่เปิดทำไมก่อน
วิระเบิดอ่ะดันหน่อย อ้าวเลยแล้วมั้งเนี่ยโอ้
อ่ะ โอ้
บอกลูกตา เสี่ยงโชคปึ๊บโอ้เพชรทองอีกแล้ว
มองไงเป็นลูกดาววะนั่นมันดาว
ไหน เออว่ะไม่ใช่ลูกตามองไกลๆแล้วมันลูกตา
อุ้ยกูฆ่าไม่ได้กูเจอคนที่ฆ่าไม่ได้ละ
ไหนมันแลกอะไรได้อะฟิตแมน คนขายปลาเหรอ <laughs> ต่อไปทองโอเคไม่เอานะครับเฮ้ยเดี๋ยวเก็บกางเกงก่อนโอ้ยดีนะเก็บกางเกงทัน
โอ้ เฮ้ยกูบินได้
อุ้ย บอยลอยไกลมากอะบอย โอ้โหบอยแต่บอยก็ยังตายอยู่ดีป่ะ
กูอยากบินไงมึงพี่ตูนเขาบอกเองคนไทยบินได้หรอ
<laughs> นี่ไงบินได้แล้ว
บินไปเลยอ่ะบินตายด้วย
อันนี้บล็อกอันนี้อีกแล้วโอ้ยค้าง
โอ๊ยค้าง
หัวใครจอยเกมเนี่ยฟ้ามาทิ้งสิ
ใครฆ่ามา เฮ้ยการฆ่าคนมันการฆ่าโอ้ยมึงฆ่าไม่ได้หรอก
โอ้ยโอ้โหแก๊สอุ้ย อะไรอะแก๊สดอกไปหรือเปล่าเนี่ยแล้วซอมบี้ของใครอะของบอยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันใครวะ
น่าจะของเรามั้งอันนี้รองเท้า สีชมพูนะครับอุ้ยเป็นขาผู้หญิงไม่ใช่ซอมบี้กูเหรอ
ไม่รู้กูฆ่าไปแล้ว
<laughs> อ้าวซะงั้น อันนี้อะไรเอาหินไม่ได้อ่านเมื่อกี้อุ้ย
เฮ้ยมึงเปิดแล้วเหรอ
เปิดได้หมวกเขียวเฉยใช่เผื่อไปกดเปิดอุ้ยกอดแดงกอดทองด้วย
ครั้งก่อนมึงก็พูดอย่างงี้นี่
โอ้โห ครั้งก่อนอะไร
ครั้งก่อนที่เปิดลักเกียวฟูดมึงก็พูดก่อนแดงก่อทองไอ้หมวกนั้นน่ะ
เอ้าก็กอดแดงกอดทองจริงอ่ะ <laughs> ใจพูดว่าอะไรใจพูดว่ากอดดำเหรอ
มึงพูดเหมือนคลิปนั้น มึงพูดเหมือนคลิปนั้นเดะเลยอะเหมือนเดะเลยอะ
อุ้ยอันนี้ดาบ Storm damage 7 ค้างเลยไม่ค้าง
เริ่มค้างเลย
<laughs> ต่อไปกอด
โอ้
เพชร อันเดียวกันเลยนี่หว่าใช่ไหม
ตีช่วยด้วยช่วยด้วย
อันเดียวกันเลย อะไรโอ้โหฝูงซอมบี้ไม่ช่วยหรอก อันนี้อะไรเนี่ยหมาป่าเหรอเนี่ย
ผมช่วยตัวเองก็ได้ครับ
ใช่บอยต้องช่วยตัวเองนะบอยโตแล้วอะ
เสียไอ้คำพูดมันดูแย่ว่ะ
<laughs> มันพอๆกับไอ้สีชมพูนั่นนะรองเท้าดำเนี่ย
ใกล้หมดแล้วนะครับโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยของบอยหายเหลือ27กล่องอะ อุ้ยโอ้โหมันฝรั่ง ลืมถามทุกคนเลยว่าไบโอมนี่สวยหรือเปล่าแต่จริงก็สวยแหละ
ฮะ 27 กล่อง
ใช่26ก็เนี่ย อุ้ยได้หัวมา
ของกูเหลือ11แล้ว
วายวายบอยเตรียมแพ้ได้เลยบอยยังไม่ได้ยาเลยนะก็มีดีแค่ดาบนั่นไงซอมบี้
ไม่จำเป็นวะ เพราะแค่ดาบพันแค่ดาบ1,000ก็ตีมตายแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องมีนั่นหรอก
อ๋อเหรอ lucky potion ก็ยังไม่แน่เลยว่ะ เหลือกล่องฟูดตั้ง14กล่องอะนะ
ก็เหลือตั้ง12กล่องอะ
ก็แค่12กล่องแต่สู้14กล่องได้แล้วหากันทั้ง2กล่อง2กล่องเนี่ยอาจจะเกมพลิกเลยก็ได้นะใครจะรู้
มึงคิดว่าดวงมึงดีขนาดนั้นเลยวะ
ใช่อุ๊ย ก่อดีวะเนี่ยโอ้โหก่อกากเขียนว่า OP บ๊อบ
กากมึงอะ กากมึงเลย
ไม่อะ อะไรเดี๋ยวโดนเลยนะเราเนี่ย
ขอที่หน้าเน้นได้ปะวะ
ได้เลยโอ้โหพอดีแบบได้เพชรแบบคือแบบไม่ค่อยได้ระเบิดเลยนะ
ก็ได้ระเบิดบ่อยจนไม่ได้เพชรแล้วอะ
โอ้ ย
นี่คือคนได้บ่อยเหรอวะ
อะไร
นี่คือคนได้เพชรบ่อยอะครับเนี่ย
ใช่นี่ไงเพชรอีกแล้วดูดิเพชรเป็นไง
เพชรตุ้ม
ไอ้
บินไม่ได้
ตอนนี้ก่อนเราก็ยังกันไม่ค่อยดีนะทุกคนก็พอได้อยู่อะ
มาเลย12กล่องแล้วเร็ว
มาอีกแล้วเหลือ11กล่องเนี่ย ฟิตแมน
เราจะรอ ไป
คนขายปลา
ตาย
ปึ๊บ
ระเบิด
อุ้ยเพชรทองเยอะจริงว่ะสุดยอดอุ้ยตรงนี้ก็สวยเชื่อว่ามันสีเขียวเข้มขึ้นใช่ หูไปอมโคตรสวยอะ
ก็ไม่ต่างจาก biome ปกติ biome ปกติ
ไม่ต่าง อุ้ย ต่าง
ไม่ต่าง
ซอมบี้ drop อะไรไหม
ไม่ต่าง
drop เนื้อนี้ โอ้โห sharpness V5 แล้วคุณพี่ไม่เปิดเหรอครับจะรอรู้กับผมหรือไง อุ้ย
ก็รอลุ้นครับ
ได้ดาบนี้มาอีกแล้วอ่ะดาบ1,000อ่ะ <laughs> เนี่ยมัน 2เล่มเลยว่ะ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ Fire and Water
โอ้ยซอมบี้อีกแล้ว ไม่บอก ปล่อยให้งง
โอเค
<laughs> อันนี้โอ้โหบล็อกสายลุงโอ้ยเบสนี่อีกแล้ว2กล่องสุดท้าย อีกกล่องนึงจะเป็นกล่องดีกล่องนึงจะเป็นกล่องโชคร้ายเหรอ อ้าวแล้วเรามีละมุนสัมผัสตอนไหนวะเนี่ยอ่ะ โอ้ย อันนี้กล่องดีสินะ อันนี้กรอบเพชรโอ้โหโคตรกาก
มาลุ้นกันว่าผมใกล้หมดแล้ว
โอเคเสี่ยงโชค ปึ๊บมันฝรั่ง มาเรามาลุ้นกล่องฟูดกันดีกว่าแพ้ได้ไง
โอเคแพ้
เราเหลือกล่องฟูดอยู่เลยอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยอันนี้ชุบหัวใจ5 ครั้งอ่ะโอ้ มีเปล่า มันมีก็มีนี่หว่าแล้วมันแพ้ตรงไหนวะ
เออ
ต่อไปอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ซ่อมกรอบมั้ง
แต่เพราะมีเกาะแดงไง
อันนี้ฮิวบูท 100
อั นนี้คืออะไรวะ
ไม่รู้อะลองอ่านดูดิไอสีม่วงๆที่มันเขียนอะคือเอฟเฟกต์
อ๋อ
ใช่ อันนี้สีเขียวแล้วอันนี้จำ5โอ้ยจำเอามาทำไม
อ่านไม่ออก
ไร้ประโยชน์ อันนี้อันเดิมไม่บอยไร้ประโยชน์กว่า
มันมึงเลย มึงได้ประโยชน์กว่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยจะไม่ได้ชุดเกราะจากอันนี้เลยเหรอวะเนี่ย ได้แต่น้ำเนี่ย
แล้วนะกูขอเกมโหมดลองได้ไหม
อุ้ยได้เกราะมาแล้วอู้100หัวใจแล้วก็เกราะแล้วก็หมวกเขียวอีกอุ้ยอู้ อะไรตีทำไมอ่ะตีทำไมเหรอตีทำไมเหรอ
โอ้ยของสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมในคลิปเดี๋ยวเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
ยัง อุ้ยบอยอุ้ยบอยได้แล่อาหารมาว่ะบอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลองเสกต้นค้ามาลองค้าดูก่อนอุ้ยแล่เขียวอุ้ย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  อุ้ยใส่ครบเซตแล้วว่ะอุ้ยแล่เขียวครบเซตแล้วว่ะ บอย ดูแล่เขียวครบเซตแล้วเนี่ย โอเคหมดแล้วทุกคนอันนี้เป็นอ่านไม่ออกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอสพายุกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราจัดของเสร็จแล้วพอไปสู้กับบอสกันแล้วนะครับก่อนที่จะสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองให้ด้วยผมแชร์ไปบอลแชร์เหมือนเดิมเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน buff กันเลยดีกว่านะครับมา จัดเต็มไปเลยทุกคน รอก่อนนะไม่ใช่กินแล้ววิ่งไปเลยนะ ถ้าวิ่งไปแล้วเดี๋ยวจะโดน
เย้
รอก่อน อันนี้บอยกินหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาเชื่อกับมึงเดี๋ยวกูแพ้
อ๋อโอเคมาพอแล้วก็ไปสู้กับบอสเลยดีกว่ามาเลยครับบอสพายุจะเป็นยังไง
เย้
มาเลยพายุ
เย้
มาแล้วว้าย เรียบร้อย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
โอ้เข้าปลาเป็นพายุมากูทำไมเข้าปลาน้อยจังเลยอ่ะ โอ้โหทุกคนผมลืมปรับให้เข้าปลาเยอะกว่านี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอยขอปรับให้เข้าปลาเยอะกว่านี้ก่อนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ปรับบอสเสร็จแล้วไปลุยกันเลยหวังว่ารอบนี้บอสจะโหดกว่าเดิมนะใช่หรือเปล่า
ลบ
บอสโหดกว่าเดิมใช่ไหมโอ้โหโหดกว่าเดิมว้ายโอ้ยบอยโอ้โห
ลบลบโอ้โห กูแรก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 
บอยกูแรงกูแรง
กูปรับให้มันบินได้ด้วยนะประเด็นคือกูบินไม่ได
ก็มันคือพายุอ่ะ
้
โอ้ยแรงแรงชิบหายแล้วแล้วกูจะเข้ายังไงเนี่ย
ฆ่ามันได้ด้วยนะ
มันแหลกมากเลยอ่ะโอ้ย
อ๋อ
โอ้ยพายุ ก็มันคือพายุอ่ะบอยพายุมันโหดร้ายไงบอย เราเข้าใกล้ตัวไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยกูจะสู้ไงวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
บอยวันหลังมึงแกป่าบอสหาป่าบอสแบบนี้บอย
มึงอะเป็นคนปรับ
ว้าย อ๋อ
อ๋อ สู้มัน
กูเข้าตาตัวไม่ได้เนี่ยมันอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย อย่า
เหลือครึ่งหนึ่งกับอีกนานอะ
โอ้ย
ปิดฉากสักที
มึงก็ช่วยกูทำสิ นอกจากมึงจะมีไม่ได้แล้วมึงกินไรประโยชน์อีกก็ได้
มึงทำแบบ กูเป็นตัวรับตีน
เออตีแล้วตีแล้วเลื่อนเราไปอีกแล้วเลื่อนเราแล้วโอ้ย frame rate กูเหลือ 3
กูถาม โอ้ มึงปรับบอลให้โหดทำไม
อ้าว ชอบจังเลยเวลาแก้รอยเนี่ย
ยา
มึงตีโดนมากไปเนี่ยเศษเสี้ยว damage กูเครียด
จะตายกูจะตายกูจะตาย สู้ๆสิสู้ๆ
มันมีตามหากูอ่ะกูให้มึง game mode บินขึ้นมาตีมัน game mode มา
เออให้มันได้ยินดูวะ มาดิ
อ้าย ช่วยกูด้วย
โอ้เรื่อย
เออนั่นแหละ ฆ่ามัน
โอ้เรื่อย
เออใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียวมันไปไหนเนี่ยมึงกูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไปแล้วกูตีไปกูเดาะเลยกูเดาะเป็นบอลเลย
โอ้ยทำไมบอยมัน
หายไปแล้ว
game mode แล้วมันตีได้เร็วจังมันไม่ทำอะไรเลยเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใช่เพราะกู game mode ไง
ว้าย อ๋อเออเพราะบอย game mode ด้วยว่ากูลืมเลยไม่มันยิงไม่ยิงกูว่าทำไมมันไม่ยิงกูก็ลืม
กูอะตายไปแล้วไง
เออ โอ๊ยแล้วมาตีกูทำไม
ตีแม่ง แตก
โอเคบอสตายแล้วครับต่อไปเป็นศึกของเรากูเดือดมากเลย
มาข้างล่างเลยห้ามบินห้ามบินด้วยโกง
โอเคมาทุกคนผมกินยาหมดแล้วอ่ะเกมโหมดศูนย์เรียบร้อยมาพร้อมยัง
ยังไม่หมด
อ้าวเยอะเนาะ
มา
มาพร้อมแล้วก็มาเลยครับมาไม่บินหลอกต่อให้เลยเย้ เอ้ยไม่มีไม่ได้ละแก
โกงว่ะ อย่า
จะเป็นอมตะอย่างนั้นเหรอเราจะไม่จากเสมอแกนะ อย่า
เสมอว่ะ <laughs> เสมอว่ะ
ไม่นะ
เสมอว่ะไม่เข้าเลยว่ะ
จริงเหรอบอยกอดทองเปล่า
เออ ฮะ
กอดทองไหม
แม่
จริงเหรออ่ะอยู่นิ่งก่อนอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอยู่นิ่งก่อน ไม่ตายจริงเหรอเฮ้ย
เออ
เฮ้ย ไม่นะ
อะไรอะไร คุณทำอะไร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 ครับ
อุ้ยโอ้โหทำไมเสมออ่ะไม่หนุกเลยอ่ะโอ้โหเพราะไอ้บอยมันได้ไอ้นั่นน่ะบัฟจากพูแล้วทุกคน โอ้โห โอเคครับไม่เป็นไร
แล้วผมดู แต่ผมได้สีดำอะครับไอ้เลสสีดำมันบวกสเกาะแดงครับเฮ้ย
สีดำกูก็มีฮะอะไรเอ้า
เฮ้ย บาป
ลอยได้แค่ตกใจหมดเลยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็สู้กับพายุไปนะครับส่วนบอยนะครับแล้วก็เสมอไปนะเพราะว่าบอยกินบัฟโหดเกินนะครับนั่นแหละโอ้โหจบแล้วโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราส่งให้ผมมาเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
กูกินที่อะไร บ๊ายบาย